เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราคำนวณหาค่าความถี่โดยใช้คำสั่ง frequency พอมาสัปดาห์นี้ก็จะเป็นการหาความถี่ให้ผลออกมาเป็นแบบแจกแจงความถี่แบบ 2 แบบหรือ 2 ทาง เขาเรียกว่าใช้คำสั่ง Crosstabs หมายความว่า มันเป็นตัวที่เปรียบเทียบกันนะคะ คำถามที่ใช้คำสั่ง Crosstabs เนี่ยจะเป็นคำถามแบบเลือกตอบประเภทกขคงเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นการแจกแจงความถี่ 2 แบบ วิธีทำก็คือใช้คำสั่ง analysis descriptive statistics แล้วก็ Crosstabs จากเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเป็น analysis descriptive statistics แล้วก็ frequency นะคะ ทีนี้เดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันทำยังไง ก็ไปที่คำสั่ง analysis descriptive statistics แล้วก็ Crosstabs นะคะ ทีนี้นะคะ ก็ให้เลือก status ไปที่ row แล้วก็ลองเป็น comment 1ถึง3นะคะ เอา comment 1อย่างเดียวพอนะคะ ก็คลิกมานะ ก็จะได้เปรียบเทียบนะคะ ว่านักเรียนนักศึกษาครูเนี่ยมีความคิดเห็นนะคะอย่างไรบ้างนะ ก็จะเปรียบเทียบไปเลยนะคะ ว่านักเรียนน้อย นักศึกษาปานกลางครูมากอย่างนี้นะคะ ช่อง Crosstabs มันหมายความว่ามันเป็นการเปรียบเทียบกันระหว่าง row กับตารางที่เป็นตารางแถวกับตารางที่เป็นความกว้างคอลัมน์นะคะ อย่างหรือว่าอาจจะเปรียบเทียบอย่างนี้ก็ได้ค่ะ descriptive analysis descriptive statistic แล้วไปที่ Crosstabs นะคะ เสร็จแล้วเรารีเซ็ตก่อนนะคะ เราจะเปรียบเทียบระหว่าง 2 ตัวแปรก็ได้นะคะ ที่เป็นลักษณะประชากรศาสตร์ ก็ให้ row เป็น status แล้วก็ให้โรงเรียนชื่อโรงเรียนเนี่ยเป็นคอลัมน์นะคะ จากนั้นไปที่ statistic แล้วนะคะ ตัวนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ตัวนี้ก็ continue ต่อนะคะ คลิกโอเคเลยนะคะ ตัวนี้จะเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมตารางมันเป็น ยาวมาดูไม่สะดวกใช่ไหมคะ เราสามารถ เปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ก็คลิกไปที่ตัวนี้นะคะ ให้เป็นสีแดงตรงลูกศร แล้วก็ดับเบิลคลิก เมื่อดับเบิลคลิกแล้วมันจะมีจุดประ เมื่อมีจุดประให้นักศึกษาไปที่คำว่า pivot นะคะ มันจะมีไฟล์ edit view insert pivot ไปที่ pivot แล้วก็ไปที่คำสั่งที่ 2 คือ transpose row and column นะคะ สังเกตดูตัวตารางให้ดีๆนะคะ ตารางก็จะเปลี่ยนจากแนวยาวมาเป็นแนวสั้นแทนนะคะทำให้เราเวลาเรา copy ใส่ลงไปในสมุดเนี่ย มันจะทำให้ไม่เปลืองพื้นที่ดีแล้วก็ดูง่ายนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันคลิกไปนะคะ จนให้มีอักษรสีแดง แล้วก็ดับเบิลคลิก 2 ครั้ง นะคะ จากนั้นก็ เราก็ไปที่ตาราง pivot และเปลี่ยนเป็น transpose row and column นะคะ ตัวนี้แล้วก็ปิด ถ้าไม่ปิดมันก็ยังเป็นตัว กำลังทำอยู่นะคะ เมื่อปิดแล้วมันก็จะเปลี่ยนแปลงเห็นไหมคะ มันจะดูง่ายกว่านะคะ อันนี้มันก็จะได้เป็น โรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยเนี่ย รำไพพรรณีเป็นนักเรียนไม่มีนะคะ เป็นนักศึกษา 7 คน รวมทั้งหมด 7 คนนะคะ โรงเรียนเปิดน้ำร้อนมีนักศึกษา 5 คน ครู 1 คนนะคะ รวม 6 คน แก่งหางแมวนักเรียน 6 คน รวม 6 คนนะคะ เนี่ยดูจนครบทุกคนคือ 68 คนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการใช้คำสั่ง crosstab นะคะ อันนี้ก็คือเป็นคำสั่งที่เปรียบเทียบระหว่างตัวแปร 2 สิ่งนะคะ คือให้มันเป็นแถว row กับแถวคอลัมน์นั่นเอง อันนี้มันมีอีกคำสั่งหนึ่งนะคะ อันนี้คำสั่งแรกนะคะ คำสั่งต่อมาก็คือคำสั่ง mean นะคะ Rating Scale สัปดาห์ที่แล้วเรียนมาแล้วเนาะ มาดูคำสั่ง mean กันบ้าง การใช้คำสั่ง mean หรือค่าเฉลี่ย mean นะคะ ให้ไปที่คำสั่ง นะคะ analysis descriptive statistics แล้วไป frequency อันนี้คือแบบแรกที่สัปดาห์ที่แล้วเรียน พอแบบที่2เนี่ยก็ไปที่คำสั่ง analysis compare mean แล้วก็ mean นะคะ เดี๋ยวลองคลิกดู analysis descriptive statistics แล้วก็คำสั่งอะไรนะคะ
Frequency
อะไรนะคะ
Frequency.
compare mean แล้วก็ mean นะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นอย่างนี้ analysis descriptive statistics frequency แล้วเมื่อกี้ที่สอนก็คือมาที่ crosstab อันนี้ก็คือถ้าเป็น frequency เนี่ยจะบอกเดี่ยวๆว่ามีอันนู้นอันนี้อันนั้นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ถ้าเป็น crosstab มันจะเปรียบเทียบกันระหว่างแถว row คือเป็นแถวตรงนี้กับแถวคอลัมน์ที่เป็นอย่างนี้นะคะ เปรียบเทียบกันระหว่างตัวแปร2อย่าง แต่ถ้าเราอยากจะรู้ค่าเฉลี่ยนะคะ ก็ไปที่คำสั่ง analysis นะคะ compare mean และก็ mean นะคะ นะคะ สังเกตว่ามันจะมี dependent list กับ independent list นะคะ ตัวแปรต้นกับตัวแปรตามนะคะ ให้นักศึกษานะคะ ลองเอาตัวนี้นะคะ status มาไว้ตรงนี้นะ สมมุติเป็นคอมเมนต์ไว้ตรงนี้นะคะ แล้วคลิกไปที่ option นะคะ ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไร continue อย่างเดียว แล้วก็คลิกโอเคนะคะ ตัวนี้เราก็จะได้ status นะคะ นักเรียนนะคะ นักเรียนเนี่ยได้ mean ความพอใจของเขาเนี่ยนะคะ 3.81 นะคะ นักศึกษา 3.94 ครู 5 เต็มเลยนะคะ แต่รวมทั้งหมดแล้ว total นะคะ 3.81 นะคะ ประชากรนะคะทั้งหมดก็คือมีทั้งหมด รวมทั้งหมด 81 คนนะคะ อันนี้คือค่า SD ใช่ไหม SD ไม่มีอันไหนได้ศูนย์เลยนะคะ ก็อันนี้ก็คือเป็นค่าเฉลี่ยนั่นเองนะ นี่ก็คือเป็นคำสั่งนะคะง่ายๆโดยพื้นฐาน ลองดูอีกทีนะคะ Analysis compare mean mean ตัวนี้นะคะ reset นะคะ เอาสิ่งที่เป็น ตัวแปรต้นนะคะ ตัวแปรต้นจะอยู่ข้างล่างนะคะ ตัวแปรต้นคือลักษณะประชากรศาสตร์นะคะ จะเป็นเพศ อายุ หรือว่าจะเป็นอะไรก็ได้ที่ผู้ทำวิจัยกำหนดไว้นะคะ ในที่นี้มันคือ status กับ school ซึ่งสังเกตสัญลักษณ์มันจะเป็นห่วง 3 อันและเป็นสีสีอันนี้มันเป็นสัญลักษณ์ว่ามันเป็นนามบัญญัตินะหรือ nominal นะคะ เป็นตัวแปรชนิดเป็นนาม ก็คือนามก็คือบอกว่าเป็นอะไร คือไม่สามารถจัดลำดับได้ ไม่สามารถคำนวณได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวแปรต้น เราก็เอาสมมุติคราวนี้เอา school และ school ก็มา independent list แล้วลองเป็นคอมเมนต์1นะคะ ซึ่งทำจริงๆมันอาจจะเป็นคอมเมนต์1ถึงคอมเมนต์20 ก็ได้นะคะ สมมุติเราทำเป็น1ถึง3 option ไม่ต้องทำอะไรมัน continue อย่างเดียวแล้วก็โอเคนะคะ มันก็จะแบ่งเป็นตารางให้เลยว่าคอมเมนต์1เป็นค่าเฉลี่ย 4.57 นะ คอมเมนต์2เป็น ความคิดเห็นเรื่องที่ 2 ก็เป็น 4.14 คอมเมนต์ที่ 3 ความเห็นที่4ที่ 3 ก็เป็น 4.57 อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็มันก็จะบอกเลย แล้วเวลาที่นักศึกษาทำบทที่ 4 อย่างเงี้ย นักศึกษาก็ จะเห็นว่ามันมีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ เราก็อธิบายทีละช่องว่า คือสังเกตว่า คอมเมนต์แรกเนี่ย เราบอกว่าโรงเรียนอะไรนะคะ มีความคิดเห็นค่าเฉลี่ยเยอะที่สุด คือบอกประมาณ 3 อันดับก็พอ คือถ้าตารางมันมีเป็นร้อยหรือมีเป็น 10 20อ่ะมันไม่เราไม่จำเป็นว่าต้องเขียนอธิบายวิเคราะห์ทั้ง 10 ตัวนะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้ 10 ตัวก็ดี แต่ การทำวิจัยทั่วไปก็ 3 ตัวถึง 5 ตัวก็คือถือว่าตามลำดับนะคะ มากไปน้อยเนี่ยก็ถือว่าโอเคเยอะแล้วนะคะ ตัวนี้ดูซิคอมเมนต์1มากที่สุดคืออะไรคะ ลองดูซิ อันนี้ 4.57 ดูซิมีอะไรมากกว่า 4.57 ไหม ไม่มีแสดงว่าอันดับ1คือมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีใช่ไหมเราก็เขียนวิเคราะห์ว่า จากผลการจากตารางสามารถวิเคราะห์ได้ว่า มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีมีความคิดเห็นนะคะค่าเฉลี่ยความคิดเห็นมากที่สุดคืออันดับ1คือ 4.57 ซึ่งอยู่ในคะแนนระหว่างแล้วก็บอกคะแนนเท่านี้ถึงเท่านี้จัดอยู่ในลำดับความพึงพอใจมากอะไรเงี้ยค่ะเราก็อธิบายอย่างนี้ทีละตัวทีละตัวทีละตัวประมาณ3ตัวถึง5ตัวนะคะอันนี้ก็คอมเมนต์ที่2ก็อธิบายแบบเมื่อกี้เลยคอมเมนต์ที่3ดูซิว่าอันไหนมันเยอะที่สุด รู้สึกรำไพพรรณีจะ 4.57 อ๋อมีโป่งน้ำร้อน 4.83 มีอะไรเยอะกว่า 4.83 ไหมคะลองดูดิ ไม่มีเราก็อธิบายได้เลยว่าสำหรับความคิดเห็นนะคะเรื่องจุดๆๆสมมุติเป็นเรื่องชื่อว่า3นะคะเรื่องที่3นั้นโรงเรียนโป่งน้ำร้อนวิทยามีค่าเฉลี่ยความคิดเห็น 4.83 นะคะซึ่งเป็นอันดับ1นะคะจัดอยู่ในอันดับที่มีความพึงพอใจมากเงี้ยค่ะมากที่สุดอะไรเงี้ยก็ว่าไปอันนี้ก็คือเป็นการอธิบายการวิเคราะห์เพราะฉะนั้นบทที่4ที่ห้องนี้ทำก็ไม่ใช่เรื่องยากเพราะเราคำนวณมาแล้วใช่ไหมคะถ้าเราทำเป็นแบบเชิงปริมาณนะคือมันจะไปเหนื่อยตอนที่ไปแจกแล้วก็ตอนกรอก แต่ตอนที่คลิกเห็นไหมคะแป๊บเดียวเองเราแค่รู้คำสั่งว่าอ๋ออยากรู้ค่าเฉลี่ยเราก็ไปที่ analysis นะคะแล้วไป compare mean แล้วก็ไป mean อย่างเงี้ยค่ะแค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ อย่าเพิ่งกดเมาส์นะคะดูตัวต่อมานะคะ อันนี้ก็คือหมดคำสั่งหาค่าเฉลี่ยแล้วทีนี้มาอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการหาสถิติ วิเคราะห์เชิงพรรณนานะคะคือบอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์มีค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ร้อยละเท่าไหร่มีค่า SD เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะคะทีนี้ สถิติต่อมาก็คือสถิติเชิงอนุมานหรือสถิติที่เราใช้สำหรับออกคำสั่งเวลาที่เราจะเช็คดูว่า สมมติฐานที่เราตั้งไว้เป็นจริงหรือเปล่าสมมติฐานแรกนะคะที่จะกล่าวถึงก็คือความแตกต่างเช่นบอกว่าผู้หญิงกับผู้ชายแตกต่างไหมค่าทั้งสองค่าตัวแปรสองค่ามีความแตกต่างกันหรือไม่นะคะซึ่งนะคะเราจะใช้คำสั่ง t-test นะคะ นะคะ T-test คืออะไร T-test ก็คือการวิเคราะห์การเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างตัวแปร 2 กลุ่มในการวิจัยนิเทศศาสตร์ ตัวแปร 2 กลุ่มอย่างเช่น ตัวแปรที่เรากำหนดไว้ว่าเป็น 2 ตัวนะคะ ที่เห็นได้ชัดก็คือเพศชายเพศหญิง 2 ตัวแน่นอน หรือแม้กระทั่งเป็นตัวแปรที่เรากำหนดเอง อย่างอาจารย์เนี่ยกำหนดว่า นักท่องเที่ยวที่เป็นคนจันทบุรีกับนักท่องเที่ยวต่างถิ่น สมมุติเป็น 2 ตัวแปร ถ้าเขากรอกมาว่าเขาเป็นคนกรุงเทพ เราก็เป็นรหัส 2 ใช่ไหมถ้าเป็นจันทบุรีรหัส 1 แสดงว่าเราใช้แค่ตัวแปร 2 ตัว อันนี้จะใช้คำสั่ง t-test นะคะ คำสั่ง t-test ก็ไปที่ analysis ไปที่ compare mean แล้วก็ไปที่ independent นะคะ sample t-test นะคะ ซึ่งจะสังเกตว่า ตัว compare mean เนี่ยมันคือตัวที่อยู่ใกล้ๆกับ mean เมื่อกี้ที่เราคลิกไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็น independent sample t-test เนี่ยมันใช้สำหรับการที่มีตัวแปร 2 ตัวแปรนะคะ โดยที่เปรียบเทียบครั้งเดียว แต่ถ้าเป็น pair sample t-test นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะของ ก่อนและหลัง เหมือนเวลาอาจารย์ให้นักศึกษาทำแบบทดสอบก่อนและหลังเรียนอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ t-test กับ post test เนี่ย อันนั้นน่าจะใช้คำสั่ง pair sample t-test นะคะ เช่นเวลาเราทำการวิจัยแล้วถ้าส่วนใหญ่จะใช้บางทีก็กึ่งกึ่งวิทยาศาสตร์ เช่นแบบให้ตัวแปรว่า ใส่อะไรลงไปก่อนกับใส่ไม่ใส่เลยหลังอะไรเงี้ย คือให้มันแตกต่างกันระหว่าง 2 อันเนี่ย แล้วก็มาดูกันว่า before กับ after มันต่างกันไหม ก็ใช้คำสั่งนี้ แต่ในทางสังคมศาสตร์เนี่ยนะคะ โดยเฉพาะการแตกต่างของตัวแปรเนี่ย ให้ใช้ independent sample t-test นี่คือใช้ตัวแปรที่มี 2 ตัว แต่ถ้า 3 2 ตัวเป็นต้นไปหรือ 3 อย่างเช่นช่วงอายุนะ จะมีอายุช่วง เด็กผู้ใหญ่แล้วก็วัยชราอย่างเงี้ย3และมากกว่า 2 เนี่ยใช้คำสั่ง one way ANOVA นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแตกต่าง 2 ตัวปุ๊บใช้ independent sample t-test แต่ถ้า 2 ตัวเป็นต้นไปใช้ one way ANOVA เรามาดูตัวแรกก่อนนะคะ ก็คือ independent sample t-test นะคะ พอเราคลิกไปที่ compare mean แล้วก็ independent sample t-test ต่อมาก็คือ มันก็จะปรากฏตัวนี้ define group อันนี้ให้เรา ตั้งไว้เลยนะคะ คือปกติ 2 อันเนี่ย มันก็จะปรากฏอยู่แล้วว่าเราจะใช้รหัสอะไร ส่วนใหญ่ก็ใช้ 1 กับ2เนี่ยแหละ 1 เช่นแทนเพศชาย 2 แทนเพศหญิง หรือจะ 1 แทนเพศหญิง 2 แทนเพศชายก็แล้วแต่ คือแล้วแต่ตัวแปรนะคะ ว่าเราจะกำหนดไว้นะว่าอันไหนคืออะไร แต่ว่าผู้ทำเนี่ยจะต้องมีแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะคะ ส่วนนะคะ หน้าต่อมานะคะ ซึ่งเป็นหน้าหลักคือ the Independent Sample T-test ตัวเนี้ย มันจะต้องเอาพวก สิ่งที่เป็น rating scale ทั้งหลายเนี่ย test variable เนี่ย ไว้คลิกตรงนี้ แล้วก็เอาลูกศร แล้วมันก็จะเป็นสีน้ำเงินใช่ไหม เวลาเราทำคลิกไปไว้ตรงขวามือให้หมด ถ้าเป็นความพึงพอใจ ถ้าเป็นความคิดเห็น ถ้าเป็นทัศนคติ หรืออะไรที่เราใช้เป็น rating scale นะ ก็คือตั้งแต่มากที่สุดนะคะ ยันน้อยที่สุดเนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็น 5 ตัวเนี่ย ให้เอาคลิกไว้ทางขวานะคะ เรามาลองดูนะคะ อันนี้คำสั่งก็คือให้ไปที่ analysis นะคะ ไปที่ compare mean ไปที่ independent sample t-test ตัวนี้นะคะ ตัวแรกที่จะต้องไปเนี่ยก็คือจะต้องมี grouping variable นะคะ ตัวนี้ นะคะก็คือ 1 กับ 2 เท่านั้นนะ แล้วก็ test variable นะคะก็ จะเป็นพวกคอมเมนต์ต่างๆนะคะ ในที่นี้สมมุติว่า มัน จริงๆในอันเนี้ยมันไม่มี 1 กับ 2 นะคะ ตัวนี้ ถามว่า 1 กับ 2 มันคืออะไรก็คือตัวที่เป็นตัวแปรแค่ 2 ตัว สมมุติว่าในตัวแปรเนี้ยมันคือ นักเรียนกับนักศึกษานะคะ สมมติอาจารย์ remove ให้มันเหลือแค่ 2 ตัวแปรปุ๊บนะคะ มันก็จะเป็นแค่ 2 ตัวแปรเท่านั้นนะคะ นักเรียนกับนักศึกษานะ แล้วก็ ทีนี้ก็จะเป็น นะคะ ตัวที่ สามารถที่จะใช้คำสั่ง t-test ได้นะ เดี๋ยวเราแป๊บนึง อันนี้ก็จะตั้งใหม่ นะคะ เมื่อเป็นคำสั่ง t-test แล้วนะคะ ไปที่ analysis ไปที่ compare mean ไปที่ independent sample t-test ทีนี้ไปที่ status ได้นะคะ แล้วก็ define group นะคะ กด 1 กับ 2 แล้วคลิก continue นะคะ จากนั้นให้เอา comment 1 ถึง 3 และจนถึง ability เนี่ย ไปไว้ทางขวามือนะคะ คลิก option คลิก continue คลิกโอเคนะคะ มันก็จะได้ตัวนี้ออกมานะคะ ตารางแรกมันก็จะบอกนะคะว่าค่าเฉลี่ยนะคะ นักเรียนนักศึกษาเท่าไหร่นะคะ มาดูตรงนี้ เอ๊ะ บางทีมันดูแล้วมันไม่ มองแล้วไม่ค่อย ดูหมดใช่ไหม ลองเปลี่ยน pivot transpose ลองดูซิว่ามันจะหมดไหม หรือถ้าไม่หมดก็เอาอย่างเดิมมาดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างเดิมดีแล้วนะคะ pivot transpose ปิดนะ มันก็จะได้เป็นตัวนี้นะคะ จะก้มอีกนานไหม ก้มมอง ไม่รู้ห้องเธอหรือเปล่า ก้มมองข้างล่าง นะคะ ตัวนี้จะเห็นว่าเฮ้ยมันมี independent sample t-test ขึ้นมา ทีนี้มันจะมีค่า sig ค่า f ค่า t ค่า โอ้โห เยอะแยะเลย sig to tail มันคืออะไร มันคือค่าที่บ่งบอกว่ามันแตกต่างหรือไม่แตกต่างนะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็ดูยังไง ก็ดูตรงที่ว่า ค่า sig เนี่ย ถ้ามันมากกว่า 0.05 เนี่ย มันหมายความว่ายอมรับ สมมุติฐานที่ เป็นสมมุติฐานหลักนะคะ แล้วก็ถ้า มันน้อยกว่า 0.05 แสดงว่านะคะ ยอมรับสมมุติฐานรอง หมายความว่ามีความแตกต่างกัน ทีนี้ก็ดูแค่ง่ายๆว่าถ้ามันน้อยกว่า 0.05 ใช่ไหม มีอันไหนน้อยกว่า 0.05 บ้างลองดูสิคะ ค่าซิกตัวเนี้ย ตัวตารางแรก คอมเมนต์ 2 ใช่ไหม แล้วอะไรอีก knowledge 2 แล้วอะไรอีกนะ ability 2 แล้วก็ ability 3 ใช่ไหม น้อยกว่า 0.05 ทีนี้เรามาดูกัน ตัวนี้ถ้าน้อยกว่าเราต้อง นะคะ มาดูที่ sig to tail ต่อนะคะ ถ้ามันน้อยกว่าให้ดูที่ตัวล่าง ถ้ามันมากกว่าให้ดูที่ตัวบนนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ .215 เนี่ย มันมากกว่า 0.05 ใช่ไหมคะ ให้ดูที่ตัวบน พอดูที่ตัวบนมันได้เท่าไหร่คะ .556 นะคะ ถ้ามันมากกว่า 0.05 นะคะ แสดงว่ายอมรับสมมติฐานหลัก หมายความว่ามันไม่แตกต่างกัน ถ้ามันน้อยกว่า 0.05 นะคะ แสดงว่ายอมรับสมมติฐานรอง แปลว่ามันอะไรคะ มันยอมรับว่ามันแตกต่างกันระหว่าง2ตัวแปร อันนี้อันดับแรกเราต้องดูก่อนว่ามันมากหรือน้อยนะ พออันนี้มันมากกว่าปุ๊บ ดูข้างบน .5 นะคะ พอ .5 ปุ๊บ แสดงว่ายอมรับสมมติฐานหลักไม่แตกต่างนะคะ พอคอมเมนต์2ได้ 036 มันน้อยกว่าให้ดูที่ตัวล่าง เห็นไหมมันมีตัวล่างตัวบน ถ้าน้อยกว่าให้ดูข้างล่างนะคะ ตัวข้างล่างก็ยังได้จุด03 จุด03มันน้อยกว่าจุด05ไหม พอมันน้อยกว่าใช่ไหม น้อยกว่าก็แสดงว่ายอมรับสมมติฐานรอง แสดงว่าตัวที่2ในคอมเมนต์2มีความแตกต่างกัน หมายความว่า นักเรียนกับนักศึกษาเนี่ยมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน ซึ่งตรงตามสมมติฐานที่ผู้วิจัยได้ตั้งไว้ สมมติว่าคือผู้วิจัยจะต้องตั้งว่ามันแตกต่างหรือไม่แตกต่างกัน ระหว่างตัวแปร2อัน ถ้ามันแตกต่างกันเราก็ต้องสรุปว่าเป็นไปตามที่ผู้วิจัยได้ตั้งสมมติฐานไว้นะคะ รูปแบบการเขียนวิเคราะห์อย่างเงี้ยนักศึกษาไปหาอ่านได้ในที่อาจารย์เขียนไว้ในเพิ่มเติมใน editor นะคะ ตัวอย่างนะ ทีนี้มาดูตัวตอบมา ตัวนี้ knowledge 1 นะคะ จุด153 มากหรือน้อยกว่าจุด05คะ มากกว่าถูกไหมพอมากกว่าให้ดูตัวล่างตัวบนคะ ตัวบนนะคะ ได้จุด7แสดงว่ามากกว่าจุด05อยู่ดี ก็ยอมรับสมมุติฐานหลัก ก็แสดงว่ามันไม่แตกต่าง มาดู knowledge 2 บ้าง knowledge 2 ได้ 0.003 แน่นอนตัวนี้น้อยกว่านะคะ พอน้อยกว่าให้ดูตัวล่างนะคะ ดูตัวล่าง ตัวล่างได้จุด555 ใช่ไหมคะ ใช่ไหมตาลายไหมเนี่ยจุด555นะคะ แสดงว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าจุด05มากกว่าแสดงว่ายอมรับสมมติฐานหลักนะคะ แสดงว่ามันไม่แตกต่างนะคะ ไม่แตกต่างมันคือเท่ากัน สมมติฐานแรก จำไว้เลยว่าเขาจะใช้สัญลักษณ์เท่ากับเสมอ สมมติฐานรองคือไม่เท่ากับ ไม่เท่ากับคือมีความแตกต่าง คือ A ไม่เท่ากับ B มันต้องแตกต่างกันใช่ไหมคะ แต่ถ้าเท่ากับแสดงว่า มันเท่ากันนะคะอ่ะต่อมาดู knowledge 3 ไอ ability 1 knowledge 3 พูดไปแล้วเนาะ ability 1 ได้จุด503 <coughs> มันมากหรือน้อยกว่า 0.05 มากกว่าใช่ไหมมากกว่าดูข้างบนข้างล่างคะ มากกว่าดูข้าง บนนะคะ คือมากข้างบนน้อยข้างล่างนะคะ คิดง่ายๆว่ามากมันต้องอยู่ข้างบนแหละ น้อยอยู่ข้างล่างนะคะ ได้ 1.00 แน่นอนมันต้องมากกว่าจุด005นะจุด05นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ถ้ามันมากกว่าแสดงว่ายอมรับสมมติฐานหลักนะคะ สมมติฐานหลักแสดงว่า ไม่พบความแตกต่างนะคะ อันที่ต่อมา ability 2 นะคะ ability 2 เนี่ย ค่าซิกมันได้จุด01 จุด01มันน้อยหรือมากกว่าจุด05คะ ฮะ จุด05กับจุด01อันไหนมากกว่ากันคะ 0.05 กับ 0.01 อันไหนมากกว่ากันคะเอาเบอร์ละฮะ 0.05 มากกว่าแสดงว่าค่าที่ได้เนี่ยค่าซิกตัวนี้มันน้อยกว่าใช่ไหมพอน้อยกว่าเราต้องไปข้างล่างข้างบนคะ
ข้างล่าง
ข้างล่างปุ๊บเลยได้ 0.8 ใช่ไหมพอ 0.8 มันมากหรือน้อยกว่า 0.05 มากกว่าเพราะฉะนั้นมันยอมรับสมมติฐานหลักก็คือไม่พบความแตกต่างนะคะแล้วก็ไม่เป็นไปตามที่ผู้วิจัยได้ตั้งสมมติฐานไว้นะคะพอ ability 3 นะคะความสามารถนะคะในการที่จะประยุกต์ใช้ความรู้เนี่ยนะคะ ข้อที่ 3 หมายถึงว่ามีค่าซิก 0.00 แน่นอนต้องน้อยกว่าแน่ๆนะคะ0เนี่ยพอน้อยกว่าต้องดูข้างล่างปุ๊บเลยทันทีได้ 0.145 ใช่ไหมคะ 0.145 มากหรือน้อยกว่า 0.05 คะ
มากกว่า
ได้มากกว่าแสดงว่ายอมรับสมมุติฐานหลักก็คือไม่พบความแตกต่าง เนี่ยแหละไอ้ที่ <laughs> มันจะแปลว่า ตัวแปร มันจะพบความแตกต่างหรือไม่แตกต่างมันดูที่ตัวค่าซิก กับค่า 0.05 นะคะ